ร่วมบุญนำเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ หลายจังหวัดคือกัน เพราะว่าเพิ่นก็ได้โชคหมานนำ02ว่าซั่นว่าค่ะเพิ่นก็มาฝากให้น้องหญิงนำจากต่างประเทศเนาะน้องหญิง500บาทเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้เขียนชื่อค่ะ
ครับผม
น้องหญิง500เนาะค่ะ
สาธุสาธุครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ แล้วก็ทั้งผ่านทั้งช่องยิ้มเนาะค่ะ
ครับผม
ผ่านทั้งช่องยิ้มนี่ก็ถวายปู่ตา1,800แม่ครู300ยิ้ม200นาคน้อย200เนาะค่ะยิ้ม 2เนาะค่ะ
ครับ ครับ
นาคน้อย 2แล้วแม่ครูก็สิเอาไว้ให้ได้อค่ะเด้อ
ขอบคุณครับ ครับมาคู่ก็500ครับ
ค่ะของแม่ครูนำรวมกันเป็นห้าถวายปู่1,800เนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะสาธุขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับ
จากคุณสุวรรณสุวรรณเนาะค่ะคำภาบุตรนะคะ
ไปเบิ่งพวงมาลัย
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ซื้อพวงมาลัยพวงมาลัย
ค่ะก็บอกบุญเนาะค่ะคือวันที่ 15เนาะค่ะ
ครับผม
วันที่15ช่วงเช้าเด้อค่ะ เพิ่นมามื้อนี้เพิ่นก็เว้าเด้ว่าสิเฮ็ดโรงทานน้ำว่าซั่นช่วงเช้านะคะ
โอ้ ลงท่านน้ำบ่ครับ
ค่ะโรงทานน้ำว่าซั่นเพิ่นว่าช่วงเช้านี่ล่ะก็สิมีน้ำมีน้ำหลายอย่างเพิ่นว่าค่ะจัง
ครับโอ้เพิ่นจะมาร่วมบุญ
หามาจังเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ว่ามีหยังแหน่ <laughs> เออเพิ่นก็แจ้งมาจั่งซี้เนาะค่ะ
ครับก็ถือว่า
หลายท่านมาซอยกันเนาะครับ
ค่ะหลายท่านมาซอยกันแล้วก็เพิ่นได้มาถวายปัจจุปัจจัยมื้อนี้ล่ะเพิ่นก็เลยบอกว่าสิเฮ็ดน้ำมานำเด้อแม่เด้อว่าซั่นสิออ้กจักโมงแม่ครูก็สิเริ่มออกจากบ้าน2โมงเช้าเนาะค่ะ8 นาฬิกานั่นล่ะค่ะก็ไปแห่เพราะว่าแต่เช้ามันจั่งบ่ร้อนค่ะ
โอ ครับ ครับผม ครับสวยๆมันก็ฮ้อน
ค่ะสวยมามันก็ร้อนมันก็สิได้รำถวายแม่นบ่
ครับ
ครับผม
เออมันรำถวายคือวันแจ้งวันที่13กันเด้อค่ะ วันที่13วันจันทร์ช่วงเช้าแม่ครูบ่อยู่เด้อค่ะติดธุระย่างกลับมาก็คือ10โมงหรือว่า4โมงเช้านะคะคันผู้ใดมาแต่เช้าอาจสิบ่พ้อเพราะว่าแม่ครูไปธุระนะคะติดธุระด่วนค่ะคันมาช่วง4-5โมงหรือเที่ยงพ้อเนาะค่ะ
ครับผม วันจันทร์นะครับ ครับ ครับ
วันจันทร์เด้อค่ะเด้อวันจันทร์วันที่13นะคะ
ธุระติดธุระเนาะครับเนาะ
ค่ะติดธุระแจ้งมาเพื่อทราบเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับผม
ก็สิว่าเอาหอนมาเลยบ่พ้อนะก็แจ้งไว้ก่อนค่ะสำหรับผู้ใดสิมาจั่งโทรถามก่อนก็ได้เด้อค่ะเด้อ
ครับ ครับ
เพราะว่าแม่ครูมีธุระมื้อนั้นค่ะ ค่ะ
โทรเช็กเพิ่นก่อนเนาะครับเนาะ
ค่ะต้องเช็กเบิ่งต้องโทรมาทางช่องก็ได้คันแม่ครูบ่ได้รับสายเนาะค่ะเนาะโทรมามื้อนี้ก็มีพวงมาหลอกมาลัยเนาะค่ะที่เพิ่นร่วมถวายแล้วก็เพิ่นเว้าปู่ไว้บนปู่ไว้สำเร็จเพิ่นก็ถวายพวงมาลัยกับปัจจุปัจจัยเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สิผ่านทางช่องยิ้มหรือว่าแตงโมเอกนัชชาเนาะค่ะจะจัดการให้เนาะค่ะพวงมาลัย
ครับผม ครับ
ค่ะมื้อนี้ก็สินิมนต์ปู่คือเก่าล่ะค่ะมื้อนี้วันที่เท่าใดก็วันที่11 เนาะค่ะ
ครับผม 11 ครับผม
วันที่11ตอนแลง
ครับ
เพราะว่า FC เพิ่นฝากร่วมบุญมาหลายท่านเนาะค่ะหลายท่านหลายผู้หลายคนแม่ครูก็สิได้เอาขันขึ้นให้เพิ่นแล้วก็รายชื่อก็ขึ้นให้ปู่เนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับผม ครับ
ค่ะ ค่ะบัดนี้ก็สินิมนต์ปู่
ครับ
แตงโมสิบ่ได้เอาจารย์มาถวายปู่
จ้า จ้าแป๊บนึงค่ะ
ค่ะ
ครับ
จังเอาถวายปู่ก็ได้ให้มันพยายยิ้มไก่กว่าบ่เออให้ยิ้มถวายก็ได้
ยิ้มถวายก็ได้ครับยิ้มถวายก็ได้ครับยิ้มถวาย
แขนยาว
มาทางนี้เนาะเพราะว่านาคน้อย ไปหาสูตรอยู่บ่ทันมา
ครับ
<laughs> นาคน้อยกับเอกวันนะคะไปซื้อสูทเขียวว่าซั่นเด้ว่าเพิ่
ครับ
ค่ะ
นบ่นปู่ไว้ตัวเพิ่นว่าคันได้โชคมื้อเนี่ยสิ
โอ้
ค่ะ
ไปซื้อสูทเขียวให้นางรำว่าซั่น
โอ้กี่วันก็ใจเย็น
วัน <laughs> วันก็เลยไปค่ะเลยมีโชคเพิ่นก็เลย
เจวันเลยไม่โชค
ค่ะ
ไปนะคะเพิ่นไปทางหนองคายพุ่นล่ะ
ครับผม
ครับ
ครับผม
ค่ะไปซื้อสูทเพราะว่าปู่ว่าคันโชคคันหมานคือแม่ครูเว้าไว้เนาะก็สิได้ไปรำถวายอยู่แม่น้ำโขง
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็เจ้าแม่สองนางที่ได้เว้าไว้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ปู่ว่าเพิ่นก็อยากเบิ่งอยู่เด้ล่ะว่าซั่นว่า
ครับ
อยากเบิ่งก็ให้มันสำเร็จเด้อสำเร็จ
ครับผม
ที่ลูกอธิษฐานเด้อปู่เด้อแม่ครูก็เลยว่าจังซี่เลขที่แม่ครูก็อธิษฐานก็คือ90เนาะค่ะ
ครับผม
90คันบ่90ก็60เด้อค่ะเด้อกันไว้เด้อ <laughs> กลับหัวกลับหางได้แม่นบ่
ครับ
ค่ะ
บ่แน่นอนเด้หาลางเทื่อมันแม่นเนาะ
ครับ
ครับ
90ที่แม่ครูซื้อไว้ผู้ว่าผู้ลางคนถามว่าแม่ครูซื้อตัวใดไว้ว่าซั่นลอตเตอรี่แม่ครูดึงไว้หลายก็คือ90 แล้วก็19แล้วก็ไปวัดโพธิ์ชุมมื้อนั้นเลขท้าย71แล้วค่ะ
ครับผม ครับผม
ท้ายเงินน่ะค่ะ071
ครับ2071 ครับ
2071 เออเพราะว่าได้30,271เนาะค่ะ
ครับผม
แล้วก็ท้ายรถปู่ก็2071
ครับผมเป็น
อันนั้นก็20อัน0271ว่ะ
ครับ เป็นตัวเลขตัวเดียวกันครับผม
ค่ะกลับกันค่ะ แล้วก็เพิ่นก็เลยดึงให้ลอตเตอรี่นะคะอาญะอยู่ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
7117ค่ะก็หันมันออก7117มาคู่ก็ได้หลายเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าซื้อลอตเตอรี่ไว้มีแต่ชุดละ5ใบ5ใบนะคะมี71เด้อค่ะ7117 70 90 19ที่แม่ครูดึงไว้เด้อค่ะเด้อ
ครับผม
มี79พร้อมค่ะ79 97แต่อันที่แน่ๆ440นี่ก็หมดเนาะค่ะได้ยินปู่เว้าแล้วก็เว้าแต่ว่าเราก็บ่ได้เว้าดูเว้าเป็นบางเทื่อบางที่คนมาเพิ่นก็ให้940อย่าลืมเด้อค่ะ
ครับ
ค่ะ
940เออปู่ก็เว้าไว้อยู่หาลางเทื่อลางทีมันบ่
ครับ
ค่ะ
เออ 940มันก็
940ครับ ครับผม
คันเฮาตัดเลน6ตัวเนาะค่ะก็มี90คือเก่าแ
ครับ
ค่ะ
ม่นบ่ค่ะเฮือนเออเฮาก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อคือสิเป็นเลข3ตัวก็บ่แน่เนาะ
90คือเก่าครับ ครับผม
490หรือว่า940เพราะว่า40ลอตเตอรี่แม่ครูก็ไปหยิบจับไว้แต่ว่าบ่ได้หลายใบค่ะได้แต่บ่ได้หลายนะคะ ก็นี่แหละค่ะกับเก้ากับ790ก็ตัวเดียวกันนั่นแหละค่ะวนเวียนอยู่หั่นล่ะที่ปู่ปล่อยอยู่แต่ปู่ก็บ่ทันเปลี่ยนคำเว้าใหม่
ครับผม
ก็มีแต่ตัวเก่าเนาะค่ะ อย่างอันนั้นก็คือ15ก็แล้วก็เว้าเสา15ต้น
ครับ
สร้างศาลาเท่านั้นล่ะค่ะ มีแค่นี้เลขที่แม่ครูดึงไว้ก็มีแต่เลขปู่ทั้งนั้นเนาะค่ะ
ครับผม
เรื่องฝันก็ฝันได้190กับ19ก็ตัวเดียวคือเก่า
ครับ
<laughs> ค่ะพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุนะโมปู่ชีปะขาวปู่ตาปู่คุณปู่ประภพเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บริเวณแห่งนี้ มารับเอาขันปัจจุปัจจัยที่ลูกหลานได้ร่วมสร้างเด้อปู่เด้อผู้หัวแก้วตาไปผู้หูแก้วตาที่เพิ่นมองเห็น ขอให้ปู่โปรดภัยลูกหลานชาวโลกให้มีอยู่มี
เออเอามา
นิมนต์ปู่นิมนต์ครับ
นิมนต์อันนี้ยืมนิมนต์เด้อว่ามันหนักหน่อยได้
ครับ <laughs> อยู่นิมนต์ครับ
เออ หนักหน่อยไปหาชุดเขียววัว
ไปหาสวดปู่ครับผม
อ่ะไม่เป็นไร
ครับ
ผู้ใดนิมนต์ก็เว้าได้คือเก่าล่ะ
ครับผม
เขาบ่อยู่พอก็เว้าได้เพราะว่าเขาบ่เอาปากพอไปนะ เขาไปแต่เขานะ
ครับ
ไม่เป็นไรนิมนต์ว่าจังไรดื่มไม่หยังไงรายงานตัวมาด้วย
ครับปัจจัย FC รวมสร้างปู่
ปัจจัยร่วมทาง
ครับ
ผ่านมาทางช่องดื่มว่ะ
ครับผม
ได้คือได้เสียงได้ขู่หลายคนนะลูกเนาะ
ครับผม
ร่วมทางท้าว่าคุณวางบอกกท้าว่า ขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานนะลูกเด้อถูกถูกทุกคนรำรำรวยรวย
เขียนนำเด้อ เขียนให้นำเด้อ
ให้ถูกหวยถูกคม มาละให้ลูกเก่งเป็นทุกทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้อ
ครับผม
จะเริ่มจะเริ่ม
สาธุอันนี้
อันนี้ของใคร
ของ FC ยิ้มนะครับเพิ่นให้ทิปแล้วก็ร่วมสร้างครับ
อันนี้ อันนี้คือ
ครับ
ฝากมาทางดื่มคือว่าถูกว่าง
ครับผม
พร้อมกับติ๊กแล้วก็มือจับของเนาะ
ครับ
ไม่เป็นไรหายมือโฉกมือหลับมือโฉกมือหมันเด้อลูกเด้อจะเริ่มจะเริ่มพอได้รับแล้วเด้อลูกเด้อ
สาธุ ครับ
อันนี้มันคือหนังบ่ะ
FC แตงโมครับปู่
คือฝากร่วมบุญมาทางช่องแตงโมพารวยเป็นจังไหนเนาะแตงโมขึ้นร้านรวยแต่ว่าเมื่อหนึ่งร้านได้ไหวอีพอได้ว่าขาดแว้งขาดพอได้ก็ถือว่าเอาได้ดูเดี๋ยวใจเย็น
ครับ
กำลังเว้ากำลังใจเดินแล้วลูกแล้วเพราะมันใจห่อนเลยหายใจเดิน
จ้ะปู่
ครับผม
หายมือโขกมือหลับมือโขกมือหมานแล้วลูกแล้วสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนไปร่วมบุญมาให้เจริญเจริญ
สาธุปู่
พ่อรับให้แล้ว
ครับ
อันนี้อีหยังบาทหมดปัง
ค่ะพวง
FC ถวายพวงมาลัยแล้วก็ร่วมปัจจัยปู่
ค่ะเพิ่น
ร่วมสร้างครับ
ค่ะ
คือ
ของ ผ่านมาช่องยิ้มโอ้ช่องแตงโมครับ
อ่ะ
แตงโม
ว้ายงานทอดกันทองเจ้าของกับว่าหูจักบาท
เรียกปูอยู่
ครับผม
บาทนี่ฟังนั้นมาทั้งช่อง
ค่ะ
แตงโมพารวยคือว่าน้ำป่านี้เนาะ
ครับผม
ขอให้มือโขกมือหลับมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลเข้ามาเงาเงา
ครับผม
ไม่เป็นไรพอได้รับเลยอาจจะลืม
ครับผม สาธุ
จะลืมว่างไว้หรืออีนั่งหลังหน่อยว่ามือได้ใช้
ครับผมครับ
หมดยัง
หมดแล้วปู่
หมดแล้วจะพูดเรื่องการเรื่องงานสักหน่อย มือนี่เป็นวันที่11
ครับผม
เที่ยงคือหรือ
เที่ยงที่ดีที่ปู่
เที่ยงคือหรือหนึ่งกับหนึ่งเป็นหนึ่งกับหนึ่งเนาะ มือนี่วัดเพียเอกไปหาคือชุดว่าการชุดนางร่ำ ให้นางร่ำไปร่ำหลังวันคือชื่อพกหลังวันคือชื่อพกได้เว่ากับเพื่อนวันเพื่อนก็อยากเบิ้ง พญานาคก็อยากเบิ้งนางร่ำเนาะ
ครับผม
ในเมื่อได้ตกลงปรงใจเพิ่นก็เลยว่าขอนางร่ำจะคิดเก่าคนใดบอกว่าค่ะ
19คนที่ปู่
คิดเก่าคนไปทางมึงว่าค่ะ
โอ้ ครับผม
เพิ่นคือให้ติ๊กดูดอกว่าค่ะ คือให้รางวัลดูดอกว่าค่ะ ขั้นนำผ้านางร่ำไปคลิปเก่าพอถือให้ดูเด้อ จะให้รางวัลเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าใดปู่
พระอาจารย์นาคจะให้รางวัล ให้รางวัลอีนางหลาผู้นำผ้าไปว่าค่ะ
ครับผม
ป้าคือให้หลายคือ
ให้เท่าใดปู่
แก่แหวนเงินทองบ่อึบ่อยากว่าค่ะ
ครับ
ว่าแต่ รำให้ถูกใจ จะประทานให้เลยว่าค่ะว่า
ครับผม
เอาบุญร้ายขายงางเนาะอีนางหลาเนาะ
ครับ
เอาไปเว่ากับเพื่อนเพื่อนรู้เรื่องก็ยังว่า
อืม
ปรากฏประการคือหายถึงเนาะลืมเนาะ
ครับผม
ป้าเป็นคู่ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งเป็นพระยานาค้เลย
ครับ โอ อย่างงามเลยปู่
เพื่อนถือประทานพ่อใหายอีนางหลาเลย
ครับ
สำหรับอีนางหลาขอไว้ว่าเก่าทุนว่าทาง
ครับ
พญานาคเลยว่า พ่อถือใหายตีดูดอกว่าค่ะ
โอ้
นำไปโลดว่าค่ะอีนางร่ำไปจักทิพเก้าแล้วแล้วว่าค่ะ
ครับ
เพิ่นถือแก่ใจร่างบ้าน
แต่ว่าแม่ครูเพิ่นขอไว้90เนาะปู่เนาะ
พญานาคก็เลยว่าพ่อถือใหายเก้าสองว่าค่ะ
92ติปู่
อีนางว่าขอเก่าทุนแต่ว่า เพิ่นถือใหายร่างบ้านเก้าสองเพิ่นว่ากันถือล้าน
อืม 92
ว่าใหายเก้าสองนะลืม
ครับผม
มาคือดื้อใช่
อืม
ขอเก้าศูนย์แต่ว่าให้92ว่าค่ะ
ครับ
ถามว่าให้รางวัลเก่าของให้อีนางหลามาเกิดมาจายหมู่แม่
ครับ
ให้มาเกิดมาจายหมู่แล้วลูกแล้วว่าทางเพิ่นว่าถือใจแล้วล่ะชุดก็ไปซื้อมาแล้วโอ้ปวดจากเบิ่งหลายว่าค่ะ
ครับผม
คือให้รางวัลแม่ครู่จักเก้าท้องว่าค่ะว่าจังคือละ
ครับผม
เฮ็ดเป็นตะเก่ากับสองนั่นนะ เขียนเป็นงองๆโค้งโค้งลงมายืม
โอ้
ให้เก้าสองว่าท่านว่าจังสี่ละ
ครับผม
อ่ะพญานาคเพิ่นก็อยากเบิ่งว่าวะ
ครับ
รำแม่น้ำโค้งว่าค่ะถึงอีร่างว่า ไปเปิดขยายฟังว่าค่ะ ไปเปิดเสียง อารันตะนาคราชองค์ไหน ปกป้องโพยภัยเขาร่ำไปจังเถอะเพิ่นกับมักว่า
ครับผม
บาทนึงอยากเห็นชุดเขียวเขียวคือสีงามว่าค่ะ
โอ้
เพิ่นก็เลยประทานโชคลาภ เอา92เนาะว่าค่ะ ขอ90ดูดอกแต่ว่าพอสิให้92ไผว่าจังคือได้
โอ้ขอ90แต่ว่าปู่พญานาคให้92
อีนางหลาว่าขั้นได้โชคได้ลาภ คือต้นผาป้าถวายเจ้าแม่ท้องนางด้วย ไปร่วมถางทางวัดนั่นน้ำถือบารมีขึ้นน้ำแล้วก็จะไปร่ำถวายอยู่แม่น้ำโขงว่าค่ะ เพิ่งกะอนุญาตตัวเพิ่งอยากเบิ่งแต่ดูนได้ไหมว่ามีไผไปเสนอจักเทื่อ
ครับผมโอ้บ่มีคนไปเสนอเทียติปู่
เนาะ บ่มีเลยอยากเบิ่งนางร่ำกับบ่ได้เบิ่งว่าค่ะ ร่ำไปอยู่กับฟังเว้ยว่าค่ะ พญานาคสิขึ้นไปเบิ่งได้หรือบอกว่าค่ะ
อืมครับผม
อันนี้อยู่ในน้ำอยู่ในใจบาดาลพวกก็สิขึ้นมาฉันเราเดินเดินรอลูกว่า เอารังเด็กออกว่าค่ะ
เอาหลังเลขออกคุณบ่ปู่
รังเด็กออกแล้วจังพากันไปร่ำเพิ่งให้ร่างบ้านมากเลยเก้าท้องเก้าท้องบ่ไหวบ่หลายอย่างนี้
ครับ
ว่าเท่านั้นล่ะ ผ่านปูมาว่าค่ะ ผ่านปูตามาได้เด้อว่าค่ะอยากเบิ่งหลายจังไว้งานหอดมึงว่าค่ะ ไปร่ำให้เครื่องเอาไปคลิปเก่าโค้งว่าค่ะว่า
เอาไป19คน
เอาร่างร่ำไปจักคลิปเก่าไปร่ำถวายมันแหม
ครับผม
แต่ว่าเพิ่งให้92แล้วเออ92บ่มือขีดขันมือจะ92เท่านั้นเพิ่นว่า นะ
อืมครับผม
เพิ่งกับโผดพายลูกร้านได้แค่นี้
ครับ
อยู่ในเมืองบาดาลเงินบ่อึดบ่อยาก ทรัพย์สินเงินทองแก้วแหวนเงินทองป้าดมาเหลี่ยมงามมาก หลายคือหยังเลยยืม
โอ
อยาก้ลงไปเบิ่งบ่ ข้าอยากลงไปเบิ่งกับจานเลยพ่อสิพาไป บ่เอากับพ่อว่าค่ะ
ครับ
มันก็ใจขาดเท่านั้นตัวว่าค่ะมันเลิกเขาเราเนาะ
ครับครับผม
โอ้ยดูเลิกค่ะ ทางไหนทางนึงยังบ่ถึงหรอก
โอ้ครับ
คนธรรมดาไปบ่หอด
ไปบ่ฮอดบ่ปู่
บ่หอดบ่หอด บ่หอด เมืองบาดาลเนาะ
ครับ
อยู่ใต้น้ำคุณร้าย เป็นเรือเป็นเรือเป็น หูกักว่าหูกักขำว่ามาเป็นจังขำไม่เห็นร้ายร้ายนะไหม
โอ้หินหลายๆอยู่ในถ้ำติปู่
มาว่า ดูใต้ขำมาละ ลูกร้านไปบ่หอดหรอก
ครับ
ขั้นไปหอดก็คืนมาบ่ได้หรอก
โอ้ครับ
ไปหอดคืนบ่ได้เลย
แต่ว่าแม่ครูไปขอเปิดสมบัติแล้วบ่ปู่
จัก ไปเปิดแล้วดิเปิดโชคเปิดทรัพย์เปิดโชคคือสมบัติขอประทานพรจากองค์ปู่อนันตนาคราชสุโกธนาคราชทุกหมู่เรา
ครับผม ครับ
เพราะว่าเพิ่นหลายตระกูล พญานาคหลายหมู่เรา
ครับผม
ช่อเต็มอยู่ค่ะว่ามันธรรมดานะเป็นคือหมู่บ้านไผหมู่บ้านมันแต่เรื่องเงินคำเบาของอีร่างว่ามาเว้ามารับปากรับคำว่าถึงมาร่ำให้กะ ขาเบิ้งคือให้รางวัลปากว่าจังสีเลย
ครับผม
ว่าคือให้รางวัลเก่าท้องเก่าท้องว่าขานว่า อ่ะกะร้องเบิ้งนะลูกเนาะ
ครับ
เพื่อมีโชคมีลาภมีโชคมีมา ทั้งรับมือนี่ ต้มน่องงัว
แซ่บบ่ปู่
กับออมน่องงัว แช่ลืมคือได้รางวัลอีกละบาท
เออ ครับ
ได้รางวัลอาหารแรงอีกแล้วอีรักแตงโม
จ้าปู่
บ่ต้องถูกเท่าเสียจัด พ่อคือให้ค่า จัดอาหารให้พ่อมึงอาหารแรงหูจักว่าดื่ม
จ้าปู่
ออมหนองวัวกับเสือเอาจังสิเอาให้แก้ตัว ให้แก้ตัวนะ อาหารแรงหูจักว่า9 7 9 7 9 7พอ
เก้าเจ็ดบ่ปู่
ลูกนะพอลูกเป่าไม่ใช่ พอลูกเก้าได้เก้าได้ลูกเก้า
โอ้ลูกเต่าลูกเต่าบ่ปู่มื้อนี้ก็ได้
ลูกเก้า เก้าได้เก้าได้
ครับ
เวลา20ใช่ไหม
ครับผม
20 นาฬิกา 30 นาทีเป๊ะ เป๊ะ เป๊ะเลย เนาะ
ครับ
ได้หรือแบบลูกได้หรือ
อืมครับ
เก้ามือเก้ามือ เก้ากระดีเจ็ดกระดีเพราะว่าได้กินต้มน้องงัว เนาะ
ครับ
มือนี่ลูกร้านฝากมากเรื่องหาที่พอกินแล้วเรื่องว่าถามว่าแค่รู้นะลืม
ครับผม
ไปขึ้นเบิ้งเข้มจักหน่อย
โอ
อ้อมน่ะแต่ว่ามันก็แค่แบบนั้นออมเนาะ
ครับ ครับผม
แต่ว่าเอาเขาจักบกกอกบาดนี่โอ้
<laughs>
เท่าเข้มทันที
ครับผม
เนาะ
ครับ
นั่นดีค่ะกันนะว่า
ครับปู่นิมนต์สันน้ำเปล่าครับ
คือว่ามันคือขันเอา มาคักมากเลยค่ะคือหกบ่ละคือหกบ่ละ
<laughs> ครับผม <laughs>
หกบ่เนาะเบิ่งกันเอาว่าหกว่ะ
ครับผม
เนาะ
ครับ
ได้หรือเปล่า อย่าว่าเด้อ อย่าว่าเด้อ กินผิดปกติมาคนละทางเด้อ อย่าว่ามันหกเด้อ
ครับผม ปูสัน
อย่าว่ามันหกเด้อ หรือบ่
ปูสันตั้งใจมื้อนี้
นั่นคือหกแล้วเด้อ
เดี๋ยวถึงหกแล้วติปู
พอว่าดูมันคือมาทาง มันต้องอวยหัวเลย
ครับผม
ปกติมันอวยมาทางนี้นะว่า
ครับ ครับ
พอว่ามันเป็นหยังมันคืออวยมาทาง
ครับผม
สงสัยหกมันสิเป็นเก้าว่ะเก้ามันสิเป็นหกเนาะ
โอ
ครับ
้
เป็นได้ยืม
ไว้หัวไว้หางติปู
หากเอาคืนก็คือเป็นหยังเป็นเก้าเนาะ
เป็นเก้าครับ
เอาลงมาก็คือก็เป็นหกมาว่ะ
ครับเป็นหกครับ
คักแม่เนาะยืมเนาะ
ครับ
มึงแล้วเว้าจนได้เนาะอีพ่อว่า
ครับ
โอ้คักคัก เพราะหกคือพอหกเก้าพิจารณาเองนะวะ
ครับ
ได้ ฮะพ่อให้ร่างบ้านค่าตรงมาหัวจัก97 บาท97 บาทเท่านั้น
ครับผม
ได้หรือเปล่า อีนั่งล่ะเอามาหัวมาให้พ่อ โอ้แซ่บรู้แซ่บรู้แล้วลงกิน
ครับผม
แซ่บรู้แล้วดื่มเนอะ
ครับ
มันธรรมดาไปชื่อเบิ่งบ่เชื่อพ่อนะ
ครับผม
เขาท่าอีนางแตงโมรอดบ่รอดรอดบ่รอดรอด อีนางแตงโมรอดบ่รอดรอดบ่รอดรอด พอว่าจังไดเก่าศูนย์ พิจารณาสิเนาะ
จ้ะ
นางแตงโมได้แล้วเด้อปู่รถให้ลูกสาว
เออได้ค่ะตัวบ่ได้จังไร
ครับ
พอให้ไปเอาลูก
สาธุ
สาธุ
คือได้ลูกหรอกอยากจะบ่ได้เงินคืนแล้วทอง
ปู่ <laughs> ครับบารมีปู่ครับ
ทั้งคืนหน้าคืนหลังทั้งตกใจแล้วค่ะ
ครับ
คือหายลูกหรอก คือได้รางวัลลูกหรอก ค่าไปออกรถให้ลูกปัดเอ้ย
ครับ
เอาจากเก่าทิพย์คือเก่านั่นล่ะคือนับแต่ท้อง
เก้าสิบคือเก่าบ่ปู่
เนาะ เก้าทิพย์พวกนี้ไปใช้แบบเมื่อมึงเมื่อเป็นร่นดูมึงล่ะ
ครับผม
จ้ะปู่
ม่อนกับมันออกแล้วลูกนะ
ครับ
อ่ะหายไม่โฉกไม่รักไม่โฉกไม่หวานทุกผู้ทุกคนรำรำเรื่อยๆแล้วลูกเด้อเจริญทุกผู้ทุกคนอ่ะสมในคือได้ข่าวเนาะลูกเนาะ
ครับ
อ่ะเจริญเจริญ
สาธุครับ
สาธุ